แม่ก็ไม่รู้ว่าร้านของหนูอ่ะมีกฎว่าห้ามเข้ามาขายของนะคะ กล้วยฉาบจ้า กล้วยฉาบไหมจ๊ะ กล้วยฉาบนะคะ
เอาป้า
นะ
โอ๊ย วันก่อนนะฉันซื้อกล้วยป้าไปอ่ะ อร่อยมากเลยนะ
จริงเหรอหนู
เก็บไว้ได้หลายวันด้วย แต่ว่าฉันไม่ค่อยเห็นป้ามาขายเลยอ่ะ
โอ้ยป้าก็เลี้ยงหลานถ้าไม่ได้เลี้ยงหลานป้าก็มาเดินขายอย่างนี้แหละป้าว่างวันนี้รับไหม
งั้นวันนี้เอา2 ถุงจ้ะ
ได้ได้เดี๋ยวป้าให้นะ
20ใช่ไหม
ใช่ใช่20 บาท ใจนะที่อุดหนุนคนแก่
เออว่าแต่ว่าทำไมป้าไม่ไปลองขายตามร้านอาหารดูอะจ๊ะ กล้วยป้าเนี่ยกรอบนานอร่อยด้วย ฉันว่าน่าจะขายดีนะ
เดี๋ยวป้าจะลองไปขายดูนะขอบใจนะที่ป้าแนะนำป้า
ค่ะ
ป้าจะได้มีรายได้เพิ่ม
ขายหมดนะ
นะขอบใจมากนะขี่รถดีๆล่ะ
ค่ะ
กล้วยฉาบจ้ากล้วยฉาบจ้ารับกล้วยฉาบไหมจ้ากล้วยฉาบค่ะ กล้วยฉาบนะคะ
อ่ะ สวัสดีครับ ร้านเป็นไงบ้างอ่ะ ม่อนเบน
อ๋อทุกอย่างเรียบร้อยดีค่ะ
ผมก็กำลังจัดเตรียมโต๊ะลูกค้าที่จองไว้นะครับ
ดีมากเออนี่คุณอาย คุณอายเนี่ยจะมาเป็นผู้จัดการคนใหม่ของสาขานี้
หวัดดีนะจ๊ะเด็กๆ ฉันอาจจะใหม่อะนะ มีอะไรก็บอกกันได้นะจ๊ะ
สวัสดีค่ะคุณอายยินดีที่ได้ร่วมงานนะคะ
ผู้จัดการร้านเราเนี่ย สวยเปรี้ยวมากเลยนะครับ
คุณอายครับ ถ้าเกิดคุณอายสงสัยอะไรเนี่ยถามสองคนนี้ได้นะครับเพราะว่าสองคนนี้เขาอยู่มานาน
ได้เลยค่ะ
ฝากด้วยนะ
ครับ
ตัวนะครับ
ฉาบจ้ากล้วยฉาบจ้ะ กล้วยฉาบนะคะ กล้วยฉาบนะคะรับกล้วยฉาบไหมจ๊ะ
เอาป้า มาพอดีเลยจ้ะ เดี๋ยวลูกค้าเนี่ยก็เริ่มทยอยมากันแล้ว เดี๋ยวป้าหาที่นั่งขายแถวๆนี้ได้นะ จะได้ไม่ร้อนด้วยจ้ะ
ขอบใจนะว่าแต่หนูทำงานที่นี่เหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะ
ม่อน อย่าบอกนะว่าที่ม่อนซื้อกล้วยฉาบมาให้พี่เนี่ยคือของป้าคนเนี้ย
ใช่
อร่อยไหมอ่ะ
ป้าคนนี้แหละ ทำไมเหรอ
ป้าไม่เป็นไร อร่อยมากเลยครับป้าไม่น่าเชื่อเลยนะครับงั้นเดี๋ยวก่อนกลับเนี่ยผมขอจองไว้สัก2 ถุงนะครับ
อ๋อได้จ้ะพ่อหนุ่มเดี๋ยวป้าจัดไว้ให้นะ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเถอะพี่
ได้ได้ ดูอะไรอ่ะ
ถุงละ10 บาทจ้ะ
นี่ แกเป็นใครเนี่ยมานั่งทำอะไรที่หน้าร้านฉัน
อ๋อป้ามาขายกล้วยฉาบจ้ะจะรับสักถุงสองถุงไหมจ๊ะ
อีป้า ใครอนุญาตให้แกมาขายหน้าร้านฉันฮะ วันเนี้ยลูกค้าที่ร้านฉันยิ่งเยอะๆอยู่ถ้าเขามาเห็นขอทานมันนั่งหน้าร้านอาหารหรูแบบเนี้ย ใครเขาจะกล้าเข้าฮะ
โหป้าขอขายแป๊บเดียวเองนะเดี๋ยวก็หมดแล้วเนี่ยวันนี้ก็เห็นลูกค้าเยอะๆอ่ะ
ก็บอกว่าไม่ได้ไง
ก็ลูกค้า
กล้วยทอดบ้าบออะไรนะฮะไม่มีใครเขาอยากกินหรอก
อ้าวแล้วทำของป้าอย่างนี้ทำไมอ่ะก็หนูอีกคน บอกว่าที่นี่ลูกค้าเยอะบอกว่าให้ป้าหาที่ขายแถวๆนี้ได้เผื่อลูกค้าเขาอยากจะกินอ่ะ
นี่ กล้วยทอดบ้าบออะไรก็ไม่รู้เนี่ย ลูกค้าฉันเนี่ยเขามีแต่ไฮโซเขาไม่อยากกินกล้วยทอดแบบนี้หรอก นี่ ให้หมามันกินเนี่ยหมามันยังเดินหนีเลยอะ
ป้าขอขายแป๊บเดียวเอง
นี่ ลูกค้าเนี่ยเริ่มมาละรีบออกไปเลยนะแล้วถ้าฉันออกมาอีกรอบแล้วยังเห็นแกอยู่เนี่ยอย่าให้ฉันเห็นนะ ไป
ป้าขายแป๊บเดียวไม่ได้เหรอคะ
ไปได้แล้ว อย่าให้ฉันเห็นอีกนะ
หน้าตาก็ดีดีแต่นิสัยแย่มากเลยแค่นี้ ขอขายนิดเดียวเองใจจืดใจดำเหลือเกินนะ สวยซะเปล่า
นี่เธอ จัดร้านใกล้เสร็จหรือยังเนี่ยลูกค้าเริ่มมาแล้ว ทำอะไรชักช้านัก ไม่รู้ว่าอยู่มายังไงตั้งหลายปี
พวกเราก็ทำกันอย่างเต็มที่แล้วนะครับผู้จัดการ
ใช่ค่ะ พวกเราก็กำลังเร่งทำกันอยู่นะคะ
น่าเบื่อ และนี่ใครเป็นคนอนุญาตให้อีป้าแก่ๆมาขายกล้วยฉาบหน้าร้านเสียเกรดหมด
ม่อนเองค่ะ แต่ว่ากล้วยฉาบของป้าเขาเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งถ้าลูกค้าของเราได้ลองชิมเนี่ยน่าจะติดใจ จะได้เป็นการช่วยป้าเขาไปด้วยอะค่ะ
ใช่ครับ
แหมเป็นแค่เด็กเสิร์ฟเนี่ยเสนอหน้านักนะ หรือว่า แกอยากโดนไล่ออก
จ้ามาแล้วจ้า
นี่ อีป้า แกเข้ามาทำไมเนี่ยฮะ ฉันบอกให้แกออกไปไง ลูกค้าฉันเริ่มมาแล้วเนี่ย
อ๋อคือเนี่ยจ้ะ ป้าเอากล้วยฉาบมาให้พ่อหนุ่มคนนี้แค่นั้นนะจ้ะเดี๋ยวป้าก็ออกไปแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่ฉาบหรอก
อ้าว ทำอย่างนั้นทำไมล่ะหนู
ฉันไม่อนุญาตให้แกกินของข้างทางในร้าน เพราะว่าลูกค้ามาเห็นเนี่ยเขาจะไม่พอใจเอา
คุณอายครับนี่มันแค่ขนมนะครับแล้วอย่างมันก็อร่อยด้วย ทำไมคุณอายต้องรังเกียจขนาดนี้ด้วยล่ะครับ
หุบปากไปเลยนะอย่าเสอะมาสอนฉันถ้าแกไม่อยากโดนไล่ออก
เสียงดังเอะอะโวยวายอะไรกันอะ
คุณออฟคะ ก็อีพวกเด็กเสิร์ฟนี่สิคะมันรวมหัวกันกับป้าแก่ๆเนี่ยมาขายกล้วยฉาบในร้านนะคะฉันกำลังจะไล่มันออกไปค่ะ
เอ้าแม่ ทำไมแม่มาขายที่นี่ล่ะครับ
ทำไมคุณออฟเรียกว่าแม่ล่ะคะ
ก็ผู้หญิงที่ขายกล้วยฉาบคนนี้เขาเป็นแม่ของผม
ลูกออฟ แม่ แม่ต้องขอโทษนะที่มาขายกล้วยฉาบแถวหน้าร้านของหนูอ่ะเพราะแม่ก็ไม่รู้ว่าร้านของหนูอ่ะมีกฎว่าห้ามเข้ามาขายของนะคะ
กฎอะไรอะครับแม่ไม่มีกฎอะไรทั้งนั้นนะครับ ร้านของผมเนี่ยเปิดโอกาสให้กับทุกคนใครอยากจะเข้ามาขายอะไรเนี่ยก็ขายได้ตามสบายเลยอีกอย่างหนึ่งเนี่ย พื้นที่หน้าร้านผมเนี่ยก็ยังว่างแม่จะขายอะไรแม่ก็ขายได้ครับ
แต่ว่า
ป้า ใครอนุญาตให้แกมาขายหน้าร้านฉันฮะ วันเนี้ยลูกค้าที่ร้านฉันยังเยอะๆอยู่ถ้าเขามาเห็นขอทานมันนั่งหน้าร้านอาหารหรูแบบเนี้ย ใครเขาจะกล้าเข้าฮะ
โหป้าขอขายแป๊บเดียวเองนะเดี๋ยวก็หมดแล้วเนี่ยวันนี้ก็เห็นลูกค้าเยอะๆอ่ะ
ก็บอกว่าไม่ได้ไง
ก็ลูกค้า
กล้วยทอดบ้าบออะไรเนี่ยฮะไม่มีใครเขาอยากกินหรอก
อ้าว
คือว่า ไอขอโทษนะคะคือไอไม่รู้อะค่ะ ไอแค่อยากจะรักษาภาพพจน์ของทางร้านไว้อะค่ะ
นี่คุณทำกับแม่ผมได้ขนาดนี้เลยเหรอคุณอาย คุณเพิ่งเข้ามาทำงานได้แค่วันเดียวเองนะ ผมไม่คิดเลยนะว่าผู้หญิงสวยๆแบบคุณเนี่ยจะมีจิตใจดำขนาดเนี้ย
ป้าว่าหนูคงไม่เหมาะกับงานนี้หรอกนะ ถ้าหนูยังดูถูก ดูแคลนคนขนาดเนี้ยป้าว่าหนูไปเข้าวัดเถอะนะเพื่อจะได้สงบจิตใจ
ผมว่าคุณเนี่ยได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับร้านของผมแล้วนะ ทำงานแค่วันเดียวก็โดนไล่ออก เชิญครับขอให้คุณโชคดีนะครับคุณอาย
คุณออฟ
เอ๊ะทำไมนิติบุคคลที่นี่ไม่มีใครอยู่สักคนเลยเนี่ย มีใครอยู่ไหมคะ
สวัสดีครับ คุณมาติดต่อเรื่องอะไรอะครับ
ฉันมาติดต่อเรื่องค่าไฟที่คอนโดอะค่ะ
ถ้าคุณจะชำระค่าไฟเนี่ยเชิญไปนิติชั้นล่างเลยครับ จะมีพนักงานรองรับอยู่ครับ
อ้าวเหรอคะ อ๋อค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ เฮ้ นายชัดเจนหายไปไหนนะ สงสัยจะอู้งานอีกแล้ว หรือแอบไปหลับ
หัวหน้า
อ้าวนี่นายทำไมมาทำงานสายอะ
ขอโทษดีครับคือผมนอนดึกนะครับ
การทำงานอ่ะมันต้องรับผิดชอบนะ จะนอนดึกหรือไม่ดึกนะ ก็ต้องมาทำงานเร็วๆ
ครับหัวหน้า
อ่ะไปทำงานได้แล้วไป
ครับ
นี่ในโด่งเข้ามาหาฉันมีธุระอะไร
ผมจะมาแจ้งรายชื่อพนักงานที่ควรคัดออกครับ
ใครล่ะแล้วมีเหตุผลอะไรทำไมเธอต้องคัดเขาออก
ก็นายชัดเจนไง อู้งานดับเวลาทำงาน แล้วตอนนี้ไปไหนก็ไม่รู้
ฉันว่าเหตุผลที่เธอว่ามาเนี่ย มันน่าจะมีที่มานะ งั้นเอางี้นะพรุ่งนี้หลังเลิกงาน เดี๋ยวเธอไปกับฉัน
ได้ครับ
น้องคิดตังค์ด้วยค่ะ
ครับ
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ทั้งหมด400ครับผม
จ้าแป๊บนึงนะจ๊ะ
โด่ง เธอเห็นหรือยัง ว่าทำไมเขาถึงมาสาย ตื่นจ้ะ
ผมขอโทษครับ แล้วเจ้านายรู้ได้ยังไง
ฉันน่ะมากินข้าวและเจอเขาโดยบังเอิญแต่ว่าเขาน่ะก็ไม่เห็นฉันหรอกนะ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงมาสาย เพราะเขาต้องมาทำงานหลังเลิกงาน เพื่อหาเงินส่งเงินให้แม่ที่กำลังป่วยแล้วก็น้องที่กำลังเรียนอยู่ไงล่ะ นี่ไง
ผมรู้แล้ว ว่าทำไมเขาถึงแอบหลับ แล้วก็มาทำงานสายนะ
ใช่ คงน่าจะเป็นเพราะพักผ่อนไม่เพียงพอ
แล้วอย่างเงี้ย เราจะทำยังไงกันนะ
หัวหน้าท่านประธาน มาได้ยังไงครับ
ฉันก็ไม่แอบดูนายไงว่าทำไมถึงมาสาย
คือผม
แล้วก็ได้เห็นแล้วว่าทำไมนายถึงมาสายเพราะเหตุผลนี้สินะ
คือผม
ไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วตอนแรกเนี่ย ฉันก็กะว่าจะไล่นายออกนะ แต่พอเห็นนายทำงานอย่างนี้ นายก็ทำงานเหมือนเดิมนั่นแหละฉันอนุญาตให้มาสายได้แต่อย่าเกิน10 โมงนะ แล้วก็ ถ้าเกิดยังไงเนี่ยก็ทำงานเพิ่มเวลา แล้วก็ทำงานให้ครบชั่วโมงงานด้วยหรือว่าจะทำเพิ่มวันหยุดก็ได้นะจะได้ไม่เอาเปรียบคนอื่นเข้าใจนะ
ครับท่านประธาน
นายชัดเจน นี่คือรางวัลของคนขยัน และกตัญญู
ขอบคุณครับหัวหน้า
ทำดีต่อไปนะ
ขอบคุณครับท่านประธาน